ก็คุยกับลูกชายทั่วๆไปอะค่ะพี่ตุลเลยแต่ว่าก็จุดประสงค์ก็คือจะมาให้เขามารับรู้ตรงนี้กับเราอะค่ะพี่ตุล ก็คือหาทายาท
ค่ะ
<laughs> หาทายาทสั่งต่อ <laughs> ใช่ ค่ะก็คือลูกชายเจี๊ยบมารู้ว่าตำแหน่งศูนย์เจ็ดสองของตัวเองน่ะมีก้อนน้ำแข็งใสอยู่ค่ะเขารู้ตรงนี้แล้วก็รู้รู้จักหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นรูปภาพ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่กายพระต้นธาตุต้นธรรมค่ะพี่ตุลเขารู้ตรงนี้ แล้วเขาก็รู้ว่าภาพภาพการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกายจะเป็นองค์องค์พระต้นธาตุต้นธรรมแล้วก็มีดวงแก้วใสแล้วมีพื้นสีฟ้าเขารู้ตรงนี้ค่ะพี่ตุล
ค่ะ อืม
ใช่เขารู้พื้นแค่นี้แล้วเวลาที่เจี๊ยบชวนเขานั่งสมาธิเขาก็จะไม่ค่อยนั่งหรอกค่ะเขาก็จะ เอามือมาแตะขาเจี๊ยบแล้วก็บอกว่าแม่นั่งไปนะเดี๋ยวสมาธิน่ะบุญที่ได้นะมันจะไหลไปหาตัวเขาเขารู้แค่นี้ค่ะตื่นความคิดของเขามีแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เลยเออคุยกับเขาพอดีเขาใกล้จะนอนนะคะวันนั้นโทรไปเขาจะนอนแล้วเจี๊ยบก็เลยบอกว่างั้นน้องมิ่ง อ่า น้องมิ่งทำตามแม่นะก็คือให้เขานึกไปที่ศูนย์เจ็ดสองของหลวงปู่ ตอนแรกเขาก็นึกไม่ได้เขาก็เลยถามว่าแม่ทำยังไงเขาว่าอย่างนี้ก็เลยบอกว่าก็เหมือนศูนย์เจ็ดสองของน้องมิ่งอะไรที่มีก้อนน้ำแข็งใส อยู่กลางท้องแต่ว่าน้องมิ่งก็นึกไปที่หลวงของหลวงปู่แทนไม่ต้องมานึกของน้องมิ่งก็บอกให้เขานึกไปที่ของหลวงปู่อะค่ะ แล้วเขาก็ให้เขา ให้นึกภาพนี้ค่ะแล้วก็นอนให้อันนี้คือวันแรกนะคะให้บอกเขาว่าให้ทำง่ายๆแค่นี้เขาก็บอกว่าอืมทำก็ได้แม่เพราะว่านอนเฉยๆใช่ไหมคะพี่ตุลก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำเขาพูดอย่างนี้ค่ะ อ่าเราก็โอเคงั้นเดี๋ยวแล้วนั้นทำแค่นี้นะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแม่จะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็พอดีเมื่อเช้าไม่ได้เล่าว่าเจี๊ยบอะบอกลูกชายว่า แม่กำลังทำการบ้านอยู่นะแม่ต้องทำการบ้านข้อนี้บอกลูกชายว่าอย่างนี้แต่เขาก็ไม่เข้าใจละค่ะบอกว่าแม่กำลังถ่ายทอดอยู่เนี่ยมันเป็นการบ้านของแม่แม่ต้องทำการบ้านส่งพระอาจารย์เนี่ยค่ะที่ เมื่อเช้าไม่ได้เล่าตรงนี้เสร็จแล้วพอวันต่อมาก็โทรไปถามเขาว่า รู้สึกยังไงที่ว่าเขาเขานอนนอน ที่ศูนย์เจ็ดสองของหลวงปู่อะค่ะนอนนึกภาพไปอะค่ะ เขาบอกว่าแม่เหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเหมือนหลับหลับตื่นตื่น แล้วเขาก็บอกว่า เขาเห็นแม่เห็นพระพุทธรูปไหมรูปของพระพุทธรูปแสดงว่าเขาไม่ได้เห็นที่กายหลวงปู่นะคะเขาเห็นที่กายพระต้นธาตุต้นธรรมของหลวงปู่ค่ะพี่ตุลเขาบอกว่าเป็นเป็นองค์สีฟ้าใสเหมือนพระวัดพระธรรมกายนั่งสมาธิแสดงว่าเป็นกายพระต้นธาตุต้นธรรมนะคะเพราะเขาไม่ได้บอกว่ากายหลวงปู่บอกว่ากายพระพุทธรูปอะเป็นสีฟ้าแล้วก็ฟ้าเข้มแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเขียวแล้วก็จางจางมาไกลจนกลายเป็นสีขาวใสอะค่ะแต่ว่าที่กลางหลวงปู่อะไม่เหมือนไม่เป็นสีขาวใสเหมือน
อืม อืม
เหมือนตัวพระพุทธรูปคือจะเป็นระยิบระยับเขาใช้คำแบบนี้ค่ะพี่ตุลมันเป็นกระพริบระยิบระยับนะคะตรงศูนย์เจ็ดสองของหลวงปู่ อ่าค่ะก็นั่งฟังลูกชายแล้วก็บอกว่าภาพที่เขาเห็นน่ะไม่ได้เป็นภาพภาพนั่งเฉยๆเขาบอกว่าองค์พระพุทธรูปอะค่ะหมุนอีกค่อยๆเอียงให้เขาเห็นรอบด้านรอบเขาเห็นได้หมดทั้งทุกทิศนะคะพี่ตุลในในความฝันของเขาอะค่ะแต่ขณะที่เจี๊ยบนั่งฟังเขาเล่าเรื่อง เจี๊ยบไม่ได้มีความรู้สึกว่าดีใจอะค่ะพี่ตุลหรือว่าปลื้มใจหรือว่าคือมันนิ่งๆอะค่ะพี่ตุลเจี๊ยบก็เช็คตัวเองแล้วเช็คเล็กเช็คหลายรอบเลยนะคะคือเรามีความนิ่งอะค่ะพี่ตุลมันไม่มีอาการที่ว่าลิงโลดโดยดีใจแบบว่าลูกชายทำได้นะแม่ปลื้มใจมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความรู้สึกแบบตรงนั้นเข้ามาค่ะพี่ตุลเราก็ฟังเขานิ่งๆอะค่ะแล้วคราวนี้ เขาก็บอกว่าถ้ามันตามหลักวิทยาศาสตร์นะแม่ ความฝันเนี่ย พอเราตื่นแล้วสิบห้านาทีอ่ะมันจะหายไปนี่เขาพูดเองนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ความฝันเขาบอกว่าเขาหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืนปกติเขาจะนอนหลับก็คือหลับสนิทอะค่ะพี่ตุลแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ความฝันนะแม่เขาว่าอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ถามเขาว่าแล้วภาพยังอยู่ไหมเขาบอกว่ายังอยู่นึกเมื่อไรก็นึกออกคือเขาเห็นไอ้กระพริบระยิบระยับของเขาอะค่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับภาพภาพในใจเขาแล้วอะค่ะพี่ตุลเขาบอกว่านึกออกเขาเลยถามเขาว่า แล้วหลังจากตื่นนอนแล้วน่ะเขามีอะไรที่เป็นเปลี่ยนแปลงไหมที่รู้สึกได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเขาไปเขาก็เลยบอกว่าเขาไปโรงเรียนไปเดอะมอลล์อะค่ะเขาจะเดินผ่านร้านหนังสือที่เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับโครงสร้างหรือเป็นพวกอะไรของการใช้การเรียนญี่ปุ่นนะคะแต่เขาไม่เคยซื้อเลยค่ะพี่ตุลเขาเดินไปเดินผ่านหลายรอบมาเป็นปีสองปีแล้วค่ะเขาไม่เคยซื้อเลย แต่วันนี้เขาตัดสินใจซื้อ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาตังไปซื้อขนมไปซื้อหนังสือแล้วนะแม่ แล้วก็หัวเราะแล้วบอกว่าขอตังกินขนมหน่อย อันนี้เจี๊ยบก็ตอบเขาไปว่าพรุ่งนี้เงินเดือนแม่ออกเดี๋ยวแม่โอนให้นะ เขาก็เลยบอกนี่ไงข้อที่สอง ข้อที่สองคือแม่ไม่ตอบว่าแม่ไม่มีตังค์แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่านี่ไงวันนี้แม่ตอบว่าพรุ่งนี้แม่จะโอนตังค์ให้เขาเลยบอกว่า เนี่ยสองข้อแล้วนะที่จับได้ก็เลยบอกว่าแล้วดีไหมถามเขาบอกว่าแล้วดีไหมนึกถึงระยิบระยับแล้วผลตอบรับเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่าก็ดีนึกถึงหลวงปู่แล้วได้ตังค์ใช้อะไรแบบนี้อันนี้ความคิดของเขานะคะแล้วบอกว่าแล้วจะนึกบ่อยๆได้ไหมเขาบอกว่า เดี๋ยวต้องลองนึกดูว่าจะทำได้บ่อยๆไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เล่าว่าเขามีความรู้สึกว่าเขามี ตาที่สามเขาพูดอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าใช้คำว่าตาที่สามเขาเลยถามเขาว่ามันเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่า อาการเหมือนกับมีคนคอยมองเขาตลอดเวลา เขาบอกว่ามันเกิดบ่อยเขารู้เขารู้สึกว่ามันมีคนคอยมองคอยจ้องเขาตลอดเวลาก็เลยบอกเขาว่า
อ๋อ
อันนั้นน่ะคือผู้เลี้ยงผู้รักษา คล้ายๆกับแม่ซื้อตอนที่เป็นเด็กๆแล้วก็มีคนคอยดูแลน้องมิ่งมาตั้งแต่เกิดเขาก็เลยอ๋อเขาก็รับรู้เขาข้อนี้เขาไม่ได้ย้อนอะไรไม่ได้สงสัยอะไรค่ะแต่เป็นการรับรู้เขาก็รับรู้เฉยๆก็เลยสอนต่อเขาไปว่า เนี่ย น้องมิ่งรู้จักตรงนั้นน่ะอ๋อจะลืมข้ามข้ามช็อตไปหนึ่งเดี๋ยวเราบอกว่าระยิบระยับตรงนั้นน่ะเป็น เป็นพลังงานเป็นมีเครื่องจักรมีพลังงาน แล้วผลิตพลังงานชื่อว่า BARAMI สามสิบทัศพลังงานที่ได้นี้ชื่ออย่างนี้นะลูกเขาก็เลยบอกว่า อืมชื่อนี้ใช่ไหมครับแม่ตอนแรกเขาเรียกสามสิบทิศสามสิบทิศก่อนนะคะก็เลยบอกไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเขาเรียก BARAMI สามสิบทัศก็เลยอธิบายไปว่าก็มานาไงมานาของน้องมิ่งนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้เป็นมานาของหลวงปู่มานาของหลวงปู่ชื่อ BARAMI สามสิบทัศการใช้งานเหมือนกันเลยมานาของหลวงปู่นะจะส่งมาหล่อเลี้ยงที่มานาของน้องมิ่งก็คือที่ศูนย์เจ็ดสองของน้องมิ่งศูนย์เจ็ดสองของหลวงปู่ก็จะถูกถ่ายทอดมาให้น้องมิ่งแล้ว ก็คือได้รับกระแสตรงนี้ค่ะก็บอกเขาแบบนี้แล้วใช้ยังไงก็คือ เวลาใช้ทำเมตตาอโหสิกรรมได้ ก็คือใช้ใช้กับเขาสอนเรื่องคู่กรรมคู่เวรให้เขาละค่ะแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขามีคู่กรรมคู่เวรอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าก็น้องมิ่งอ่ะเกิดมาตั้งหลายชาติแล้วใช่ไหมก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นคู่กรรมคู่เวรของน้องมิ่งมั่ง แล้วน้องมิ่งก็ถามว่าแล้วในปัจจุบันล่ะก็แม่นี่ไงก็เลยบอกเขาแม่ต้องหาเงินให้น้องมิ่งใช้แม่ก็เป็นลูกหนี้น้องมิ่งไงน้องมิ่งก็ได้รับเงินจากแม่ยายต้องซื้อต้องทำกับข้าวซักผ้าให้น้องมิ่งใช่ไหม แล้วน้าเปมาก็ต้องคอยปลุกน้องมิ่งตื่นเช้าตอนเช้าให้ใส่บาตรเนี่ยเขามีแต่คนคอยดูแลทุกคนก็เป็นลูกหนี้ของน้องมิ่งน้องมิ่งเป็นเจ้าหนี้แต่มันก็จะสลับกันไปกันมา ถ้าเกิดน้องมิ่งทำ ไม่ถูกวิธีน้องมิ่งก็จะต้องไปเป็นลูกหนี้อีกแล้วก็บอกเขาว่า วิธีที่จะ ใช้หนี้ให้กับคู่กรรมคู่เวรก็คือการที่น้องมิ่งนะเอาพลังงานที่เรียกว่าบารมีสามสิบทัศน่ะที่ตรงระยิบระยับน่ะนึกถึงตรงนั้นน่ะแล้วก็เวลาเจอหน้ายายตื่นเช้ามาน้องมิ่งก็เอานึกถึงระยิบระยับแต่น้องมิ่งไม่ต้องโกรธหรือว่ามีอารมณ์ใดๆกับยายนะแค่เห็นหน้าชาหน้าแค่เห็นหน้ายายอ่ะน้องมิ่งก็หยุดนิ่งๆแล้วก็นึกถึงแค่นี้เองทำง่ายๆได้ใช้หนี้ด้วยคู่กรรมคู่เวรก็ลดลงลดลง เขาบอกเขาแบบนี้ค่ะพี่ตุลเขาก็บอกว่าเออก็ง่ายดีเขาพูดเองนะคะก็บอกคือไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเปรียบเทียบเขาว่าทำง่ายๆแล้วคู่กรรมคู่เวรก็หมดด้วยก็อันนี้อธิบายเขาแค่นี้ก่อนนะคะพี่ตุลค่ะพี่ตุลประมาณนี้ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็ขอขอบคุณน้องเจี๊ยบนะครับวันนี้น้องเจี๊ยบพูดได้ชัดเจนดีมากเลยนะครับก็ทำให้ ลุงเนี่ยที่ฟังอยู่ทางนี้ก็เห็นแนวทางที่จะไปสอนลูกสอนหลานต่อไปนะครับสิ่งที่เราได้อีกอันหนึ่งนะครับ น้องที่ฟังน้องเจี๊ยบเมื่อกี้ก็คือ อ่าการ การที่น้องเจี๊ยบอธิบายให้ลูกอะนะครับทำอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอโหสิกรรมกับผู้กรรมผู้เวร แต่โดยไม่ต้องทำอะไรแค่เห็นหน้ายายเราก็นึกไปที่ <coughs> ศูนย์กลางของพระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างเนี้ย ทำให้เราเห็นภาพไปชัดเจนว่าการที่เราไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นน่ะ มันสามารถเปลี่ยนธรรมทั้งหลายให้มันเป็นธรรมฝ่ายบุญได้ ได้โดยอัตโนมัติโดยอาศัยบุญบารมีสามสิบทัศบุญบารมีสามสิบทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตนเองกับนิพพานนิพพานทำบุญทั้งหมดทุกส่วนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทำงานให้อย่างเงี้ย ครับภาพตัวนี้ชัดเจนมาก ก็ต้องขอชมชมน้องเจี๊ยบนะคุณอัญชลีน้องเจี๊ยบนะนะครับ วันนี้ฟังน้องเจี๊ยบแล้ว รู้สึกเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับชัดเจนมาก ทีนี้ก็จะขอเล่าตัวเองบ้างเนาะ ก็ก่อนที่พระอาจารย์จะเทศนะครับวันนี้ ก็พยายามคืองานของเราเนี่ยถ้าเราพูดตั้งแต่พระอาจารย์ท่านเทศมาเรื่องการเข้ากลางไปรับบุญบารมี เพราะเพราะว่าก่อนที่หลวงปู่พระพระอาจารย์จะเน้นให้พวกเราทุกคนน่ะ เข้าไปที่กลางหลวงปู่ท่านท่านเคยพูดประโยคประโยคเหล่านี้หลายครั้งนะครับ แต่ว่าเราก็ยังงงๆกันอยู่ อาจารย์จะบอกว่าเราไปรับบุญใหญ่ เราไปรับบุญจากหลวงปู่กันเถอะจากหลวงพ่อจากคุณยายกันเถอะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงไปรับยังไง ในที่สุดพระอาจารย์ท่านก็เปิดเผยเนาะว่าให้ทำอย่างนี้นะครับ ทีนี้การทำอย่างนี้นะครับ การที่เราจดจ่ออยู่กับ ศูนย์กลางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เป็นองค์พระธรรมกายของพระต้นท่าต้นธรรมที่นิพพานทำบุญของเรานั่นนะ เราทำตลอดวันไม่ว่า เราจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไรกิจวัตรอะไรก็ทำแต่ถ้าใครมีสตินะครับ ใครมีสติ อ่ามากก็จะสามารถทำได้ตลอดรับรู้ได้ตลอดอย่างนี้นะครับยกตัวสรุปแล้วคืองานนี้คือเน้นที่สติเนาะความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่า เราจะทำอะไรก็ตามเรารับรู้เรื่องอะไรก็ตาม ให้เรามีสติว่าเรารับรู้แล้ว ไม่ว่าไม่ว่าทำนั้นที่มากระทบเราอาจจะเป็นบุญจะเป็นบาปก็เราแยกแยะพอเรารับรู้แยกแยะได้เราก็ เราก็ จดใจของเราไปที่ศูนย์กลางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใช่ไหมครับก็จดไปอย่างนั้นอย่างวันนี้เนาะอ่าวันนี้ไปไปงานแต่งงานนะครับที่จริงก็ไม่อยากไปเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเอาตัวเองไปเสี่ยงเกี่ยวกับโรคโควิดเนาะ ก็อันตรายแต่ว่ามันเป็นคนบ้านใกล้กันนะ เนาะอยู่บ้านใกล้ๆกันห่างกันสองสามหลังเขาก็มาบอกว่าขอให้ไปด้วยนะเราก็ไปไปที่พะเยานั่นนะ โรงแรมที่พะเยาเนาะ ก็ เราเราก็ใช้หลักนี่แหละครับหลักที่น้องดินเคยอธิบายเรื่องงานศพแต่เรานี่เราไปงานมงคลเนาะ คนอื่นเขาก็รื่นเริงกันไปเราก็เราก็ดูตาก็มากระทบตาเราเราก็ดูเสียงมากระทบหูเราก็ฟังแต่เราใจอีกส่วนหนึ่งของเราก็เชื่อมไปที่หลวงปู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นวงจรอย่างนี้ตาดูหูฟังเชื่อมไปที่หลวงปู่ตาดูหูฟังเชื่อมไปที่หลวงปู่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ย แต่สำคัญคือว่าเรามีสติรู้รู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาไหมเรารับรู้ได้ตลอดเวลาไหมบางทีเราก็เพลินนะครับไม่ใช่ว่าพอคุยกันไปลืมไปลืมนึกไปแต่พอเรานึกขึ้นได้เราก็จดไปที่ศูนย์กลางของหลวงปู่ เนาะสรุปและกิจกรรมของเราก็คือ รับรู้แล้วก็จดไปที่ศูนย์กลางของพระเดชพระคุณหลวงปู่จุดเล็กๆนะ นิ่งนิ่งหยุดในหยุดไปเรื่อยๆเนาะ งานสำคัญคำสำคัญ keyword มันก็จะมีสองคำคือรับรู้แล้วก็ จรดใจไปที่ นะครับหรือตรึกไปที่ศูนย์กลางของพระเดชพระคุณหลวงปู่เพื่อให้ บารมีสามสิบทัศของครูบาอาจารย์ของเรา กลั่นแก้สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กลายเป็นดึงดูดบ่อเกิดให้กลายเป็นทำบุญทำฝ่ายบุญให้หมดเลยทั้งนี้เพื่ออะไรทั้งนี้ก็เพื่อว่า จะทำที่สุดของธรรมของบุญนะทำที่สุดแห่งธรรมของบุญทำสร้างยุคของชาวศิวิไลนะให้สำเร็จ ให้กว้างขวางมากขึ้นกว้างขวางมากขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเนาะวันนี้ก็คงจะขอแบ่งปันกับพวกเราเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับน้องเจี๊ยบนะครับเป็นอย่างยิ่งที่มาแบ่งปันประสบการณ์ตรงให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับ อขอสวัสดีนะครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ